สวัสดีค่ะทุกคนที่นี่คือบาปภายใต้แสงตะวัน อเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ได้เกิดคดีแปลกประหลาดขึ้น คนร้ายเดินเตร็ดเตร่ไปรอบๆผู้หญิงทีละคน แต่ตำรวจก็ยังไม่มีวิธีจัดการได้ ทั้งๆที่รู้ว่าคนร้ายคือใคร แต่ไม่มีทางจับเขาได้ ตำรวจไม่มีความมั่นใจในการจับเขาสักนิดเดียว หมายจับผ่านไป สิบเอ็ด ปี ในที่สุดก็จับคนร้ายได้ แต่ก็จับได้ไม่หมด จริงๆแล้วปีนั้นเกิดอะไรขึ้นกันแน่คนร้ายหนีรอดจากการจับกุมของตำรวจได้อย่างไร ต่อไปพวกเราจะย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ทะเลทรายในรัฐเนวาดา สหรัฐอเมริกา มีเมืองดังกล่าวมีชื่อเสียงว่าเป็นเมืองหลวงแห่งความบันเทิงของโลก เป็นศูนย์รวมอุตสาหกรรมที่หลากหลาย ผสมผสานการท่องเที่ยว การช้อปปิ้ง และการพักผ่อน เมืองตากอากาศชื่อดังระดับโลก ชื่อของมันคือลาสเวกัส เรื่องราวที่เราจะเล่าวันนี้เกิดขึ้นที่นี่ Joann Albanese เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอายุ สามสิบเก้า ปี ที่หย่าร้างมาแล้ว สอง ปี เธอมีลูกสาวที่โตแล้วสองคน เธอมีงานที่ดีในโรงแรมใกล้ๆ อาศัยอยู่ในบ้านที่สวยงาม ฐานะทางเศรษฐกิจดีมาก นอกเวลางาน โจแอนยังไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสใกล้ๆอยู่บ่อยๆ เดือนมิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ทาร่า เพื่อนของเธอ แนะนำเทรนเนอร์คนหนึ่งชื่อจอห์น เอ็ดเวิร์ด ให้โจแอนรู้จัก จอห์นอายุ สี่สิบ กว่าปีแล้ว แต่ยังโสดอยู่ ดูไปแล้วรู้สึกมีความมั่นคง ในตอนนั้นโจแอนมั่นใจว่าคนนี้คือที่พักพิงในบั้นปลายชีวิตของเธอ เดทของทั้งคู่เป็นไปอย่างราบรื่น ไม่นานจอห์นก็ย้ายมาอยู่บ้านโจแอน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม ทอม อดีตสามีของโจแอน พาลูกสาวทั้งสองคนไปใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์อย่างมีความสุข ตอนบ่ายทอมมาส่งลูกสาวตามปกติ เมื่อลูกสาวทั้งสองเดินผ่านประตูก็รู้สึกผิดปกติ เพราะว่าสองปีที่ผ่านมานี้ ทุกครั้งที่เธอใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์กับพ่อเสร็จ โจแอนจะเตรียมอาหารดีๆและผลไม้ไว้ต้อนรับพวกเธอ แต่ครั้งนี้ถึงแม้ไฟเปิดอยู่ แต่ในบ้านกลับไม่มีคน ประตูห้องนอนของโจแอนเปิดอยู่ เตียงก็ไม่ได้จัด ยิ่งแปลกไปกว่านั้นคือเครื่องประดับที่โจแอนใส่ทุกวันวางไว้อย่างเรียบร้อยบนโต๊ะเครื่องแป้ง สองสาวรู้ตัวว่ามีบางอย่างผิดปกติ รีบบอกทอมพ่อของพวกเธอ หลังจากนั้นก็ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ หลังจากที่ตำรวจมาที่บ้าน ทำการตรวจสอบครั้งแรก บ้านไม่มีร่องรอยว่ามีคนบุกรุกเข้ามา ในห้องไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ และไม่พบร่องรอยของเหลวสีแดง สิ่งเดียวที่หายไปคือรถของโจแอน ตำรวจสอบมาถึงตอนนี้ กลับไม่มีความกังวลสักนิด โจแอนอาจมีเรื่องในใจและขับรถไปผ่อนคลายจิตใจ ให้คนในครอบครัวรอก่อน ผ่านไปหนึ่งวัน โจแอนก็ยังไม่กลับมา ครอบครัวก็รู้ว่าโจแอนไม่มีวันออกไปโดยไม่บอกลูกสาว ทั้งยังให้พวกเธออยู่บ้านกันตามลำพัง ครอบครัวคิดว่าเกิดเรื่องขึ้นกับโจแอนแล้ว ตอนนี้ตำรวจจึงให้ความสนใจขึ้นมา จากการตรวจสอบ จอห์นแฟนใหม่ของโจแอนก็หายไปด้วย ลูกสาวของโจแอนบอกว่า จอห์นทะเลาะกับแม่บ่อยๆ ความสัมพันธ์ของทั้งสองไม่ค่อยดี จอห์นชอบยุ่ง เขาชอบยุ่งเรื่องเสื้อผ้าอาหารการกินของแม่ด้วย จอห์นไม่แม้แต่จะปล่อยให้แม่พ้นสายตาของเขา ยังพูดว่านี่เพราะเป็นห่วงโจแอน ใครจะไปรับไหวล่ะ พี่สาวของโจแอนก็คิดว่า จอห์นคบกับน้องสาวเพราะเงิน หลังจากที่ทั้งสองคบกัน ปกติโจแอนจะดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมด ทาร่าที่เป็นคนกลางบอกว่า ตอนแรกคิดว่าจอห์นเป็นคนดีจึงแนะนำให้โจแอน แต่มีครั้งหนึ่งจอห์นกับโจแอนไปกินข้าวอยู่ในร้านอาหาร กลับทะเลาะกันเพราะเรื่องเล็กน้อย จอห์นชี้หน้าแล้วบอกให้โจแอนหุบปาก โจแอนยังเคยบ่นว่า บางครั้งจอห์นก็ทำร้ายเธอ ทำให้เธอเกือบหยุดหายใจ โจแอนเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกสาวทั้งสองคน วันที่ สิบแปด สิงหาคม ก่อนที่โจแอนจะหายตัวไปสองวัน โจแอนโทรศัพท์ไปหาทาร่าว่า ดูภายนอกจอห์นเหมือนคนดี แต่ไม่มีใครรู้ถึงจิตใจข้างในเขา อันตรายมาก ฉันอยากเลิก หลังจากโทรศัพท์กันก็ไม่ได้ข่าวใดๆของโจแอนอีกเลย ตอนนี้ตำรวจแน่ใจว่าจอห์นเป็นผู้ต้องสงสัยหลัก จากการตรวจสอบเชิงลึกของตำรวจพบว่าจอห์น เอ็ดเวิร์ดมีเบื้องหลังที่น่าตกใจ ตำรวจตรวจสอบไม่เจอข้อมูลใดๆของจอห์น เอ็ดเวิร์ด หากไม่มีอะไรผิดพลาดนี่คือชื่อปลอม ยังดีที่รถของจอห์นจอดอยู่ที่หน้าบ้านของโจแอน ภายในรถพบป้ายทะเบียนสองใบจากวอชิงตันและฟลอริดา และกระเป๋าเงินที่ปิดผนึกด้วยเทป ในกระเป๋าเงินมีเอกสารที่ชื่อ John Addis ตำรวจตรวจสอบชื่อของ John Addis ผลลัพธ์ทำให้คนหวาดกลัว เขามาจาก阿拉สกาเป็นอาชญากรที่ละเมิดทัณฑ์บน หลบหนีโดยไม่ได้รับอนุญาต ที่สำคัญคือจอห์นเคยเป็นตำรวจใน阿拉สกาอีกด้วย มีประสบการณ์มากมายในด้านการสอบสวนคดี การติดตามอาชญากร การสืบค้น และนำจับ ยังเคยนำตำรวจท่านอื่นเรียนรู้เทคนิคการแก้ปัญหาคดีอาชญากรรม มีลูกศิษย์มากมาย จะให้อธิบายคือ จอห์นเป็นคนที่เก่งกาจ เก่งกว่าผู้ที่สืบสวนคดีนี้ซะอีก หากเขาเป็นคนร้าย เรื่องนี้ก็คงลำบากแล้วล่ะ เขามีความสามารถในการหลบซ่อน และหลบหนีการจับกุมอย่างสมบูรณ์ และนั่นพิสูจน์ให้เห็นว่าจริงๆแล้วตำรวจไม่รู้เลยว่าเขาพาโจแอนไปที่ไหน วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นักท่องเที่ยวคนหนึ่งในรัฐอาริโซนา พบรถยนต์ฮอนด้าถูกทิ้งไว้ บริเวณหุบเขาอันห่างไกล บนรถไม่มีคน รถคันนี้เป็นของโจแอนที่หายตัวไป รถถูกจัดการอย่างเรียบร้อย ไม่มีรอยคราบสีแดง ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีรอยรูเล็กๆแบบนั้น เดิมทีตำรวจคิดว่าการทิ้งรถในที่ห่างไกลแบบนี้ มีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะทิ้งร่างโจแอนไว้ด้วย แต่ไม่ว่าจะค้นหาอย่างไร ก็หาโจแอนไม่เจอ ตำรวจคิดในใจ หากไม่มีคนที่ถูกทำร้าย แล้วจะตั้งข้อหาให้คนร้ายได้อย่างไร พิสูจน์ให้เห็นว่าตำรวจคิดมากไป เพราะพวกเขาจับจอนไม่ได้ รถที่ถูกทิ้งไว้ในหุบเขาใกล้กับชายแดนเม็กซิโก อีกทั้งจอนยังเป็นตำรวจฝีมือดี ประสบการณ์การลาดตระเวนสูง หากเขาหนีไปเม็กซิโก คิดที่จะหลบซ่อนก็ไม่มีใครหาเขาเจอ ตำรวจลาสเวกัสสอบสวนมานานแล้ว แต่หาไม่เจอจริงๆ ไม่มีทางอื่นนอกจากตรวจสอบประวัติของจอนว่าจะหาเบาะแสอะไรได้ไหม จอห์นเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ John Addis เกิดที่ฟลินท์รัฐมิชิแกน เขาชอบกิจกรรมกลางแจ้งตั้งแต่เด็ก โดยเฉพาะการล่าสัตว์และการตกปลา ทั้งยังมีนิสัยชอบออกกำลังกายด้วย รูปร่างดี ระหว่างเรียน จอห์นหลงใหลในการแพทย์ ยังเคยทำงานเป็นช่างในแลบ ภาพลักษณ์ของจอห์นในเวลานั้น คือฉลาดและขยัน ทุกคนชอบเขา แต่ต่อมาไม่รู้เพราะเหตุใด จอห์นก็ลาออก ในไม่ช้าก็แต่งงานกับโจดี้ ภรรยาคนแรกของเขา ทั้งสองเพิ่งเริ่มเตรียมตัวตั้งรกรากในเมืองเม็กซิกัน แต่จู่ๆจอห์นก็เปลี่ยนใจ หลังแต่งงานได้ไม่นาน จอห์นต้องการย้ายมาใช้ชีวิตในป่าซิตกา อลาสกา เพียงเพราะการอยู่ในป่าสามารถสนุกกับการล่าสัตว์และตกปลาได้ โจดี้ทำได้แค่ตามจอห์นไป อาศัยอยู่ในกระท่อมในป่า ที่นี่ไม่มีน้ำไหล ไม่มีไฟฟ้า พวกเขามีชีวิตที่เกือบจะดึกดำบรรพ์ ต่อมาได้ซื้อเครื่องปั่นไฟขนาดเล็ก ชีวิตจึงดีขึ้น เนื่องจากจอห์นมีการเอาตัวรอดในป่าได้ดี และมีความสามารถในการล่าสัตว์ เขากลายเป็นคนจับสุนัขในซิตกา จอห์นเข้าเป็นตำรวจรัฐอลาสก้าอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ต้องบอกว่าจอห์นเป็นนักสืบหนุ่มมากความสามารถ มีไหวพริบอันเฉียบแหลม มีการวิเคราะห์เชิงลึกของวิถีกระเซ็นของคราบสีแดง ยังมีความสามารถติดตามค้นพบและสกัดเบาะแสที่ละเอียดอ่อน ช่วยตำรวจรัฐอลาสก้าสร้างห้องจำลองที่เกิดเหตุและหน่วยสวาททหารม้า ต่อมาเขาได้แนะนำหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายทั่วอลาสก้าในการวิเคราะห์ที่เกิดเหตุ ประสบการณ์การเอาตัวรอดในป่าที่แข็งแกร่งของจอห์นทำให้เขาไม่ต้องการความช่วยเหลือจากภายนอก อยู่ในป่านานๆ ในสายตาเพื่อนร่วมงาน จอห์นเป็นเพื่อนที่ดี เป็นเพื่อนร่วมทีมที่ไว้ใจได้ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการสืบสวนคดีอาญาที่ยอดเยี่ยม แต่ในครอบครัวจอห์นกลับเป็นอีกคนหนึ่ง เขาและภรรยาโจดี้อาศัยอยู่ในกระท่อมในป่า ในเวลา สิบเอ็ด ปี ภรรยาให้กำเนิดบุตรสี่คน จอห์นมีนิสัยชอบบงการ ทุกคนในครอบครัวต้องเชื่อฟังเขา โดยเฉพาะโจดี้ ต่อมาเมื่อโจดี้เล่าถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอว่า ห้ามเธอออกจากบ้าน ห้ามเธอทำงาน ห้ามไม่ให้เธอคบเพื่อน ถึงขนาดให้เธอตัดสัมพันธ์กับครอบครัวของเธอ วันหนึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง จอห์นและโจดี้ทะเลาะกันในรถ โจดี้กระโดดลงจากรถอย่างสิ้นหวัง การทะเลาะครั้งนี้ทำให้เขาหย่าร้างกัน โจดี้ได้สิทธิ์ในการดูแลลูกทั้งสี่คน มีวันหยุดฤดูร้อน หก สัปดาห์ในแต่ละปีที่จอห์นสามารถอยู่กับลูกได้ หลังจากหย่ากันไม่นาน จอห์นก็ได้พบกับภรรยาคนที่สอง ซาร่าทำงานอยู่ที่กรมประมงและสัตว์ป่าของอเมริกา หลังจากเดทกันในเวลาสั้นๆ ทั้งสองก็แต่งงานกันในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง หลังแต่งงานไม่นาน จอห์นลาออกจากตำรวจ เขาบอกว่าเขาได้รับหนังสือตอบรับจากมหาวิทยาลัยแพทย์ในฟลอริดา เตรียมตัวไปเรียนต่อ จริงๆแล้วหนังสือตอบรับของมหาวิทยาลัยแพทย์อันนี้คือของปลอม ผ่านไปไม่นาน การแต่งงานนี้ก็จบลง ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ไม่กี่เดือนต่อมา จอห์นก็พบกับผู้หญิงอีกคน ชื่อโทนี่ แล้วทั้งสองก็แต่งงานกัน หลังแต่งงาน จอห์นก็ควบคุมนิสัยชอบบงการคนอื่นไม่ได้ ตอนโทนี่ไปทำงาน จอห์นจะตามเธอไป ไม่ก็เช็คระยะทางรถเธอ ไม่ว่าโทนี่จะไปไหนก็ต้องรายงานจอห์น ต่อมาจอห์นเริ่มทำร้ายเธอ ในที่สุดโทนี่ก็ทนไม่ไหว เลือกที่จะหย่า เดือนสิงหาคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก วันหยุดฤดูร้อน ตามกฎหมายจอห์นมีสิทธิ์ในการเยี่ยมลูกทั้งสี่คน แต่จอห์นกลับลักพาตัวลูกทั้งสี่คนซ่อนเอาไว้ ถึงแม้ภรรยาคนแรกโจดี้แจ้งความแล้ว แต่ตำรวจก็หาจอห์นไม่เจอ จนต้องยืมมือ เอฟ บี ไอ มาช่วย ผ่านไป แปด เดือน ถึงจะหาจอห์นกับเด็กทั้งสี่คนเจอ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด จอห์นติดคุกข้อหาลักพาตัวเด็ก เก้า เดือนต่อมา จอห์นได้รับโอกาสในการรอลงอาญา จริงๆแล้วในช่วงที่รอลงอาญา จอห์นต้องรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ แต่จอห์นกลับไม่สนใจกฎนี้ แล้วหลบหนีไป ตลอดเวลาตำรวจไม่สามารถจับเขาได้ ต่อมาจอห์นก็เริ่มเตร็ดเตร่ไปทั่วอเมริกา เนื่องจากเขาหุ่นดี ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่ง่ายที่จะได้งานเป็นเทรนเนอร์ที่ฟิตเนส ต่อมาเขากลายเป็นปรมาจารย์ด้านการหลอกเอาเงินผู้หญิงแล้วหายตัวไป หลังจากที่ตำรวจลาสเวกัสตรวจสอบประวัติของจอห์น ถูกแรงโจมตีอย่างหนัก ไม่มีความมั่นใจในการจับเขาเลยสักนิด นอกจากจอห์นเคยเป็นตำรวจแล้ว ยังเป็นอาจารย์ของตำรวจอีกหลายคน เขาเป็นคนสอนวิธีการตามจับ วิธีการสอบสวน ถ้าเขาก่ออาชญากรรม การต่อต้านการค้นหาจะไร้ที่ติเลย อีกทั้งเขายังมีทักษะการเอาตัวรอดในป่า ถ้าเข้าไปในหุบเขาลึก ใครก็หาไม่เจอ จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบแปด มีนักล่าคนหนึ่งพบรถของโจแอน บริเวณใกล้เคียงภูเขา พบโครงกระดูก ระบุว่าเป็นโจแอน ตอนแรกที่ตำรวจค้นหาคิดว่าคนไม่สามารถพาร่างกายขึ้นมาบนภูเขาสูงชันแบบนี้ได้ โดยเฉพาะภูเขาที่มีอุณหภูมิสูงในแอริโซนา ดังนั้นตำรวจจึงไม่ได้ค้นหาบนภูเขาสูงชัน และไม่รู้ว่าจอห์นใช้วิธีไหนนำร่างของโจแอนขึ้นไปบนเขา หลังจากยืนยันว่าโจแอนถูกฆ่า คดีของโจแอนก็ไปอยู่บนรายการของอเมริกา American Most Wanted หวังผ่านอิทธิพลของรายการจับจอห์นที่กำลังหลบหนี American Most Wanted ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึงปี สองพันห้า รายงานคดีจอห์นและโจแอนไป แปด ครั้ง แต่คราวนี้รายการคดีที่ยังไม่คลี่คลายนี้กลับไม่ได้ผล ในทางกลับกันจอห์นยังอยู่อย่างสบายใจ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ตอนที่ตำรวจค้นหาจอห์นที่阿拉สกา เขาได้ใช้นามแฝงว่าจอห์น สโตน หนีไปกัวดาลาฮารา เม็กซิโก เขาไปทำงานที่ฟิตเนสท้องถิ่นอีกครั้ง ต่อหน้าคนนอกจอห์นยังคงทำตัวเป็นมิตร บวกกับเขาเป็นคนตัวสูง มีกล้ามและเล่นเปียโนได้ มีผู้หญิงมากมายที่หลงใหลเขา ไม่นานมานี้จอห์นเดทกับลอร่า ลิเลียนา อายุ ยี่สิบห้า ปี ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ลอร่าพาจอห์นไปพบครอบครัว พ่อแม่ของลอร่าคิดว่าพวกเขาเป็นแค่เพื่อนกัน เพราะจอห์นอายุ สี่สิบหก ปีแล้ว แก่กว่าลอร่า ยี่สิบเอ็ด ปี เดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด สถานีโทรทัศน์เริ่มออกอากาศในลาสเวกัส คดีโจแอนหายตัว มีการปล่อยภาพสเก็ตของจอห์นผู้ต้องสงสัยด้วย หลังจากที่ชาวบ้านได้เห็นภาพสเก็ต คิดว่าผู้ต้องสงสัยตัวสูงเหมือนจอห์นสโตนที่ฟิตเนส ยังไม่ทันสอบถามเชิงลึก จอห์นก็หายตัวไปอีกแล้ว คนที่หายตัวไปพร้อมกับเขาคือลอร่าแฟนสาวของเขา ไม่กี่วันต่อมาครอบครัวของลอร่าติดต่อลอร่าไม่ได้ ในอพาร์ตเมนต์ของเธอพบเพียงข้อความจากลอร่าถึงครอบครัวของเธอ เนื้อหาคือ จอห์นขอฉันแต่งงาน ฉันดีใจมากและตอบรับเขา ตอนนี้ฉันกับจอห์นกำลังจะจากไป ไม่ต้องห่วงฉัน ฉันจะโทรหาคุณโดยเร็วที่สุด หลังจากนั้นครอบครัวของลอร่าก็ไม่ได้ข่าวจากลูกสาวอีกเลย ที่จริงแล้วจอห์นพาลอร่าหนีไปเม็กซิโก รัฐทางใต้สุดของเชียปัส มีพรมแดนติดกับกัวเตมาลา หากตกอยู่ในอันตรายสามารถลี้ภัยไปยังประเทศอื่นต่อไปได้ จอห์นเปลี่ยนชื่อเป็นชาญปีเตอร์สัน ได้งานสอนเทนนิสเด็กๆอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ไม่มีใครที่นี่สงสัยในตัวของเขา จอห์นและลอร่าอยู่ที่นี่อย่างสบายใจ ผ่านไปเก้าปีแล้วได้ให้กำเนิดลูกสองคน ในสายตาคนนอก ครอบครัวสี่คนนี้อยู่กันอย่างอบอุ่น ทุกครั้งที่จอห์นอยู่กับลอร่าและลูกอีกสองคน เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงยกย่องจอห์นว่าเป็นพ่อที่ดี แต่ในความเป็นจริง จอห์นยังชอบบงการลอร่าและลูกสาวทั้งสองคน เขาจะไม่ยอมให้ลอร่าคลาดสายตา วันที่ สิบแปด ตุลาคม ปี สองพันหก เพื่อนบ้านใกล้เคียงไม่เห็นจอห์นและครอบครัวมาหลายวันแล้ว จึงเริ่มกังวล เพื่อนบ้านจึงอยากไปเยี่ยมอพาร์ตเมนต์ของพวกเขา ตอนมาถึงอพาร์ตเมนต์ก็ได้กลิ่นไม่พึงประสงค์ เพื่อนบ้านเห็นท่าไม่ดี รีบโทรแจ้งตำรวจทันที หลังจากที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ พบว่าลอร่าและลูกสาวสองคนของเธอได้ตายไปนานแล้ว ข้างลอร่ามีหลอดฉีดยามากกว่า ยี่สิบ หลอด การตรวจสอบทางนิติเวชพบว่าสาเหตุการตายมาจากพิษจากคาร์บอนมอนอกไซด์ ตำรวจได้รูปของจอห์นจากเพื่อนบ้าน ตอนนั้นตำรวจจึงรู้ว่าอาชญากรที่ต้องการตัวมากที่สุดในอเมริกากำลังซ่อนตัวอยู่ที่นี่ ด้านเม็กซิโกยังรายงานตำรวจอเมริกาเกี่ยวกับที่อยู่ของจอห์น แต่เสียดายที่จอห์นหายตัวไปอีก คราวนี้ไม่รู้ว่าหนีไปไหน ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา ขณะที่พนักงานเสิร์ฟของโรงแรมในเมืองกัวเตมาลาทำความสะอาดห้อง พบแขกที่นอนเสียชีวิตอยู่ บัตรประจำตัวที่เขาลงทะเบียนที่โรงแรมคือจอห์น ชานสโต อายุ สี่สิบหก ปี สาเหตุการเสียชีวิตจากการตรวจนิติเวชคือหัวใจวาย เบื้องต้นตำรวจอเมริกาสงสัยว่าเป็นไปได้ไหมที่จอห์นจะหาคนหน้าคล้ายมาปลอมเป็นตัวเอง เพื่อให้ตัวเองได้หนีต่อไป แต่การตรวจลายนิ้วมือและ ดี เอ็น เอ ได้รับการยืนยันแล้วว่าชายคนนี้คือ John Addis ด้วยเหตุใดก็ตามจากบางมุมมองคดีนี้จบลงอย่างดราม่า เอาละค่ะ ที่กล่าวมาก็คือเรื่องของวันนี้ หากชอบคลิปของฉัน สามารถกดไลค์กดติดตามได้นะคะ บาปภายใต้แสงตะวัน ที่นี่คือบาปภายใต้แสงตะวัน เจอกันคลิปหน้าค่ะ